ครับวันนี้ก็ เกร็ดเล็กเรื่องน้อยครับเล็กๆนะครับแต่ก็ต้องทำกันบ่อยๆนะครับเปลี่ยนไฟหน้ารถ Wave110i นะครับสำหรับมือใหม่นะครับเอาใจมือใหม่โดยเฉพาะเลย ครับ มือเก่าๆก็เห็นแล้วก็ อาจจะทำเป็นแล้วก็ทบทวนนะครับ โอเคเปลี่ยนหลอดไฟหน้า Wave110i ตัวนี้นะครับ หลอดเดียว ครับเปลี่ยนไม่ยากนะครับสำหรับคนที่เปลี่ยนเป็นแต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยเปลี่ยนอาจจะงงๆนะครับโอเคเราก็ต้องถอดน็อตออกมาก่อนนะครับ น็อตก็มีหลายตัวอยู่ครับ อันดับแรกครับต้องถอดกระจกออกก่อน อุปกรณ์ก็มีตะกี้ใช้ประแจเบอร์อะไรครับ14ใช่ไหมฮะ ประแจเบอร์14จดไว้เลยนะครับประแจเบอร์14ต่อไป นี่ครับไขควงแฉกนี่น็อตตัวนี้1ตัว ตัวที่1ซ้ายนะครับตัวนี้น็อตเกี่ยวปล่อยนะครับ1ตัว น็อตยึด เนี่ยครับยึดหน้ากากหน้านะครับตัวเนี้ย ถ้าไขควงเป็นแม่เหล็กก็จะดีนะครับจะทำงานง่ายกว่า2ตัว น็อตด้านซ้ายนะครับ นี่ตัวที่3ตัวนี้ถ้าไม่ผิดจะเป็นเยอะนะ แต่ใช้ไปใช้มาบางครั้งก็แปลงหมดแล้วครับด้านซ้าย ด้านขวาจริงๆน็อตนี่เราใส่บางทีใส่เกลียวละเอียดเกลียวหยาบมั่วแทนกันเนี่ย บางทีมันก็ใส่ได้นะครับแต่ปัญหาที่ตามมาต่อไปคือว่า รถเนี่ยเวลาขี่แล้วจะรำคาญครับเสียงมันจะดังครับเพราะมันยึดไม่แน่น นี่ครับพอถอดน็อต4ตัวนี้แล้วครับต่อไป ถอดหน้ากากครับ ดึงเข้าไปตรงๆนี่ครับนี่ ดึงเข้าไปตรงๆปุ๊บก็จะได้หน้ากากหน้าตัวนี้ออกมาแล้ว นี่ครับ ก็ต้องถอดนี่ครับ น็อตตัวนี้2ตัว นี่ตัวที่1ทางขวา โอเคอีกตัวหนึ่ง ทางซ้าย แล้วก็ นี่ครับอ้าว ตัวด้านล่างนะครับตัวด้านล่าง ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องงมนะครับ นี่ทางขวาด้านล่าง นี่ครับถ้าไม่ออกก็ใช้ไขควงปากแบนช่วยงัดนะครับ โอเคพอเอาน็อตตัวนี้ออกแล้วเรียบร้อยนะครับด้านขวา เราก็ต้องมาแงะด้านซ้ายต่อ แต่ด้านซ้ายนี่เขา น็อตเขาหายมาแล้วนะครับไม่มีของเดี๋ยวเราจะหาตัวใหม่ใส่ให้โอเค ครับตัวต่อไปครับ ก็เป็นน็อตที่คอด้านข้าง น็อตตรงคอด้านข้างด้านขวานะครับตัวต่อไปครับ โอเคอีกตัวด้านซ้ายครับ โอเคครับต่อไปครับ ก็ใช้ตัวทีเบอร์8ครับ โอเคครับ นี่ครับ นี่ครับระวังอย่าทำหายนะครับ เอาน็อตตัวใหม่มาใส่แทนได้นะครับ ที่เป็นน็อตธรรมดาที่ไม่มีบูทนะครับ ใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะมีเสียงดังนะครับ เก็บดีๆครับโอเค ต่อนะครับ หลังจากนั้นก็ จะ เนี่ยดึงออกมาได้แล้ว ครับ ดึงชุดไฟไปได้แล้วครับ โอเค เนี่ยนะครับมาพอมาถึงจุดนี้นะครับ เนี่ยที่เราจะทำคือเราจะเปลี่ยนไฟหน้านะครับ เราจะเปลี่ยนไฟหน้า แต่ว่าเราก็ยังทำงานอื่นได้ด้วยก็คือ เปลี่ยนพวกหลอดไฟหรี่นะครับ ถ้ามันขาดนะครับ ก็เปลี่ยนตอนนี้ได้เลย นะครับ หรือจะเปลี่ยนนี่ครับสายไมล์นะครับ ถ้าสายไมล์ขาดนะครับเราก็เปลี่ยนตัวนี้แล้วแกะ นี่นะครับ ขันใช้มือหมุนนะครับ หรือใช้คีมก็ได้ หมุนสายไมล์ออกแล้วก็เปลี่ยนสายไมล์นะครับ โดยการหมุนตรงนี้ออกนะครับ หนึ่งจุด แล้วก็ สายไมล์นะครับ ตรงนี้ครับ เอาออกอีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วแต่ว่ารุ่นไหนจะเป็นแบบเสียบหรือแบบหมุนก็ว่ากันไป แล้วก็เปลี่ยนสายไมล์เส้นนี้นะครับ ก็ถอดออกมาเปลี่ยนได้ก็จะทำงานได้ในคราวเดียวกันนะครับ หรือเราจะเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นพวกไฟเกียร์ หลอดไฟเกียร์ หลอดไฟหรี่นะครับ หลอดไฟ ส่องกลางคืนนะครับ ก็จะเปลี่ยนตรงนี้เหมือนกันนี่ครับ วิธีการนะครับ เราแค่ดึงออกมา ดูว่าหลอดไหนเสียแล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟเข้าไปเลย หลอดไฟตัวนี้เป็นหลอดไฟ ถ้าเราไปซื้อก็เรียก ไปซื้อหลอดไฟที่ร้านอะไรก็บอกว่าซื้อหลอดไฟเกียร์ หลอดไฟหรี่ หรือว่าหลอดไฟเรือนไมล์นะครับ ของรุ่นที่เราต้องการ แต่ว่าถ้าไปซื้อร้านหลอดไฟทั่วไปบางทีก็ไม่รู้จักนะครับ ก็ต้องไปซื้อหลอด ที่บอกว่าเป็นหลอดขั้ว T10 อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้ โอเค ตัวหลอดไฟแล้วครับ โอเค เราก็ถอดขั้วออกมาแล้ว ก็หมุนนะฮะ เนี่ยสลักนะครับ ขั้วไฟหมุนไปทางไหนฮะ หมุนครับ หมุนทวนเข็มนะครับ เหมือนเปิดฝาขวดนะครับ โอเค ดึงออกมา ก็จะเห็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟเดิม อันนี้เป็น ยี่ห้อสเตนเล่นะครับ ก็เป็นยี่ห้อชั้นนำนะครับ สเตนเล่ ก็เป็นยี่ห้อที่ใช้ได้ดำปีเลยครับ เราก็จะเปลี่ยนใหม่ ที่ร้านเราก็จะมีอยู่2ยี่ห้อนะครับ คือยี่ห้อสเตนเล่กับยี่ห้อฟิลิปนะครับ วันนี้เราจะใช้ยี่ห้อฟิลิปนะครับ เปลี่ยนใหม่เขานะครับ ก็เป็นคนละทรงนะครับ ฟิลิปกับสเตนเล่ เป็นของคุณภาพดีเหมือนกัน ด้านขวาเป็นสเตนเล่นะครับทรงนี้ ส่วนฟิลิปก็จะเป็นทรงนี้ จะมีหัวแหลมๆเหมือนกันนะครับ คุณภาพดีทีเดียวนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ เวลาเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้มันจะมีติ่งอยู่ นิดนึงนะครับ เอาไว้ สำหรับเวลาเราใส่นะครับ เราก็จะต้องใส่ให้มันตรงกับ ร่องตรงนี้ นี่ครับ ร่องตรงนี้ นะครับกับติ่งตรงนี้นะครับเวลาใส่ก็เราก็คว่ำหลอดไฟใส่เข้าไประวังอย่าให้ มือเนี่ยครับคราบไขมันมันโดนตรงกระจกนะครับ จะทำให้อายุการใช้งานของมันสั้นนะครับ นี่นะแล้วก็หลอดมันจะไม่สว่างด้วยมีไขมันไปบังหลอดไฟก็ใส่ให้ติ่งมันตรงกับร่อง นี่ครับพอใส่เข้าไปแล้วปุ๊บนี่ครับใส่เข้าไป แล้วนะฮะ เรียบร้อยนี่สังเกตนะครับตรงนี้จะมีร่อง3ตัว มีลักษณะมันตัววายนะครับด้านบนจะแคบ ซึ่งมันก็จะพอดีกับ ขั้วไฟ นี่นะครับที่จะมีเงี้ยงเนี่ยติ่งออกมานี่ครับเนี่ยเหมือนตัว Y ครับมองดูนะเหมือนตัว Y 3จุด นี่ครับ 3.1 จุด 2 จุด 3 จุด ก็มันจะขนาดเท่ากันนะครับแล้วก็จะประกบเข้าไป เนี่ยครับประกบเข้าไปแล้วก็หมุนหมุนมันปิดฝาขวดนะครับแต่ก่อนอื่นนี่ครับเราก็จะ ขัดกระดาษทรายสักนิดหนึ่งนะครับโอเคพอขั้วมันดำๆนะครับ โอเคนะครับอันนี้จะใหม่ครับ โอเคครับนะพอขัดกระดาษทรายปุ๊บเนี่ยขั้วมันก็จะสะอาดขึ้นนะครับ โอเคแล้วก็ประกบกลับเข้าไปครับ เนี่ยประกบนะฮะ นี่ครับประกบกลับเข้าไปตามที่ผมบอกทีแล้วก็หมุนเนี่ยครับหมุนมันปิดฝาขวดนะครับล็อก แล้วก็ใส่ยางกันน้ำนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ประกอบกลับนะครับย้อนสอนนะครับย้อนขั้นตอนเดิมนะครับ โอเคก็ ใส่หน้ากากนะครับ ก็พยายามใส่ให้มันตรงร่องตรงของมันนะครับร่องมันจะตรงของมันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมน็อตนะครับ โอเค ก็ ครับใส่น็อตหกเหลี่ยมนะครับที่ใช้ตัวทีเบอร์8ประกอบ ตรงนั้นนะครับนี่ตรงจุดนี้นะ นี่จุดนี้นะเรียบร้อยแล้วก็ ค่อยๆใส่น็อตนะครับกับตำแหน่งเดิม ครับโอเค ครับอันนี้ก็ดูตามคลิปตามขั้นตอนได้เลยนะครับตามขั้นตอนได้เลย ก็มีน็อตตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ที่เรายังไม่ได้ใส่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้อง ไปหาน็อตมาใส่ก่อนนะครับ ของเนี้ยเจ้าของเก่าเขาเดิมเขาไม่ได้ใส่มานะครับ โอเคเราก็จะใส่ตัวอื่นไปก่อนครับ นะครับอ๋อนี่ฮะตรงนี้จะมีเนี่ยจะมีสลักยึดอยู่นะครับ ตรงนี้สังเกตนะตรงหน้ากากของ Wave 110i ตัวบนเนี่ยนะครับตัวนี้ นะครับ มันจะมีรูนอกจากจะมีรูน็อตที่เราขันนะครับ แล้วก็จะมีสลักยึดอยู่นะครับ ตรงนี้สลักยึดตรงกลาง แต่แล้วก็จะมีสลักตรงนี้ด้วยนะครับ สลักตรงนี้นะ สลักตรงนี้นะครับ ก็จะยึดกับนี่ช่องตรงไหนครับ นี่มีช่องตรงนี้นะครับนี่ช่องเป็นรอยเป็นร่องอยู่นะครับ เป็นร่องอยู่นี่ครับสลักตรงนี้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยเป็นสองอันนะครับ วางให้ลงร่องตรงนี้นะครับ นี่โอเคครับ โอเค ขันน็อต ยึดหน้ากากครับยึดหน้ากากตัวนี้ ซ้ายกับขวา โอเคครับน็อตที่ถอดออกมาทุกตัว ใส่กลับก็คืนก็ไปหมดได้ทุกตัวนะครับไม่มีน็อตเหลือ แล้วก็ลองสตาร์ทรถดูนะครับ ทดสอบไฟหน้า โอเค
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
ไฟต่ำไฟสูง
และสนใจในวิชาเชิงช่าง
โอเคติดดีครับผ่านครับเปลี่ยนไฟหน้าเรียบร้อยครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับ ถูกใจกดไลค์ Subscribe ครับผม